อรุณสวัสดิ์ไอทีในเช้าวันนี้คิดอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะว่า เอ๊ะ เราจะนำเสนอเรื่องอะไรดีในเช้าวันนี้ และทันใดนั่นเองก็เกิดคำถามที่ว่า นั่นนาฬิกาอะไรอะซี <laughs> หลายคนเกิดคำถามสงสัยเยอะจังเลยนะคะกับนาฬิกาของซีนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ มันคือนาฬิกาข้อมือ iPod Nano เช้าวันนี้นะคะซีไปอ่านงานวิเคราะห์งานเขียนชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วซีถูกใจถูกใจ เขาบอกว่าคนมองข้ามสิ่งที่ควรที่จะพัฒนา นั่นก็คือ ของที่อยู่บนข้อมือนั่นเองค่ะ แล็ปท็อปก็ตามนะคะ รวมไปถึงคอมพิวเตอร์นี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในกระเป๋าเราตลอดเวลาไม่ได้ออกมาโชว์โก้หรูนะคะ เหมือนนาฬิกาข้อมือที่ตอนนี้ยังทำได้อยู่แค่ฟังก์ชันเดียว นั่นก็คือดูเวลาไม่ก็ดูวันที่ โดยนักวิเคราะห์นะคะเขาเปรียบเทียบว่าการที่เราปล่อยนาฬิกาให้มันโชว์ได้แค่เวลาหรือวันเนี่ยนะคะ เหมือนกับเราปล่อยที่ดินผืนหาดทรายกว้างๆ โดยที่ไม่ทำประโยชน์อะไรกับมันเลย จริงๆ แล้วก็มีความพยายามอยู่เหมือนกันนะคะ เมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ Microsoft พยายามที่จะปล่อยอุปกรณ์ handset ต่างๆ นะคะ ที่อยู่บริเวณข้อมือนั้น แต่การพัฒนาของ Microsoft นั้นอยู่ดีๆ ก็หยุดชะงักลง เพราะไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ ก่อนหน้านี้สิ่งที่ Microsoft พัฒนามีชื่อว่า Spot นะคะ S P O T Smart Personal Object Technology ซึ่ง Spot ของ Microsoft นี้นะคะ เป็นอุปกรณ์ดิจิทัลที่สามารถทำให้เราดูข้อมูลง่ายๆ ที่เกิดขึ้นอยู่บนนาฬิกาข้อมือแบบเหลือบๆดูได้อะค่ะ จริงๆ แล้วนะคะ ทาง Apple เขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ iPod Nano นี้ออกมาเป็นนาฬิกาข้อมือแต่อย่างใดหรอกค่ะ แต่ก็มีบริษัทต่างๆนะคะที่หัวใสเห็นดูแล้วเนี่ย เอ๊ะ ขนาดมันพอๆกับหน้าปัดนาฬิกาข้อมือเลยนี่นา ก็เลย ปิ้งไอเดียทำสายรัดนาฬิกาข้อมือเข้าให้ซะเลย ซึ่งก็มีอยู่หลายๆบริษัทด้วยกันนะคะ บริษัท Wemo Labs เนี่ยเป็นบริษัทที่เขานำเสนอชุดคิดที่เป็นสายนาฬิกาข้อมือ iPod Nano ได้เหนือกว่าใครค่ะ แล้วก็เชื่อไหมคะว่าเขาลงทุนบริษัทเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ ตอนนี้ผลประกอบการของเขาทะลุเป็นล้าน ยู เอส ดอลลาร์แล้วล่ะค่ะ แค่ทำสายนาฬิกาข้อมือ iPod Nano เนี่ยแหละ ซึ่งทาง Wemo Lab นี้ให้สายนาฬิกานี้มีชื่อว่า Lunatic ซีเคยนำเสนอไปแล้วใน dailygizmo dot tv ค่ะ แล้วถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะรู้ว่า Apple ไม่ได้โปรโมทเจ้านี่ให้เป็นนาฬิกานะคะ ซึ่งฉลาดมากแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทาง Apple นี้เขาก็บอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ย iPod Nano ก็คือ iPod Nano คือเขาไม่ได้ทำการตลาดว่าอยากจะให้มันเป็นนาฬิกาแต่อย่างใดเลย แต่บังเอิญบังเอิญนะคะว่ามันมีฟังก์ชันในการที่จะดูนาฬิกาได้เลยทันที แค่กดตึ๊ดเข้ามาตรงนี้นะมันก็จะมีจอนาฬิกาขึ้น โดยไม่ได้ขึ้นตลอดเวลานะคะ ต้องรอให้ Apple นั้นพัฒนาจอ โอ แอล อี ดี ที่กินไฟน้อยลงสักหน่อยค่ะ ถึงจะดูได้อย่างต่อ และตอนนี้ซีเชื่อว่า Apple ก็คงจดโน้ตอยู่นะคะ เพื่อพัฒนาต่อยอดไปว่าจะอะไรดี อย่างแรกเลยที่เราควรที่จะเห็นก็คือว่า iPod Nano เนี้ยถึงคุณจะใส่เป็นนาฬิกานะ คุณก็ต้องชาร์จอย่างน้อยๆเลยนะคะ สองวันครั้ง และอย่างที่สองนะคะ มันจะดีไม่น้อยเลย ถ้าเกิดว่าเวอร์ชันหน้าๆเนี่ยนะคะ เราสามารถทำให้มันต่อบลูทูธและรับกับโทรศัพท์ iPhone ของเราได้ในรุ่นถัดๆไป เช่นแบบว่าแสดงการโทรออกรับสาย หรือว่าปฏิเสธการรับสายจากในนี้เลย รวมไปถึงดูข้อมูลฟีดอะไรสั้นๆเนี่ยจากในนี้ แล้วจะดีมากๆเลยนะ ถ้าเกิดมันสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาได้เพิ่มบนนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ สามารถเข้ามาดูการรีวิว แก็ดเจ็ต พวกสิ่งประดิษฐ์น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่อง IT ที่เครียดๆแต่อย่างใดนะคะ เข้ามาดูได้ที่ dailygizmo dot tv แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ได้ด้วยสำหรับคนที่อยากดูแก็ดเจ็ตประเภทไหนเป็นพิเศษ บางทีเอาใจไม่ถูกเหมือนกันนะ ก็เลือกตามที่ซีรู้สึกว่าใกล้ตัวแล้วก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าวันนี้ซีต้องออกไปทำงานแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย iPod Nano เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คืออันนี้มันจะเสียบชาร์จได้เลยไง แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันต้องใส่เข้าไปข้างในก่อนนะคะ แล้วมันเวลาจะชาร์จทีมันก็จะลำบากนิดนึงเวลาที่เราเปลี่ยนสายบ่อยๆ แต่ว่ากิมมิคมันอยู่ตรงที่นี่แหละ ตบปั๊บนี่เหมือนของเล่นที่แถมอยู่ในซองขนมเมื่อก่อนอ่ะ มันก็จะเป็นนาฬิกา เย้